มาแล้วครับก็สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้เราก็อยู่กันในเกม One Punch Man The Strongest กันเหมือนเดิมนะครับก็เดี๋ยวในคลิปนี้นะฮะเราไปลุยกับเทพเจ้าดีกว่า LUNG YUT นะฮะ หรือว่า LUNG YUT Channel นั่นเองนะครับโอ้โหพลังรวม160ล้าน3ทีมนะครับเกินนะฮะเกินไป พลังรวม3ทีมผมอยู่แค่70ล้านเองนะโอ้โห มาเดี๋ยวจัดทีมไปใส่เลยนะฮะเดี๋ยวผมจะเอาโคตรด้วงนะฮะไปให้เกวินไล่เตะนะเผื่อจะสะท้อนตาเองนะครับโอ้โหพลังทีม28ล้านนะฮะแล้วก็50ล้านนะครับทีมแรกที่เจอกัน แล้วก็ทีมที่2จะเป็น26ล้านแล้วก็40ล้านนะฮะ ส่วนทีมที่3นะครับอย่าไปคิดนะปล่อยไปเลยนะครับ69ล้าน <laughs> แล้วจะเอาอะไรไปสู้ล่ะครับขนาดทีมเต็มเราก็น่าสู้ไม่ได้หรอกโอเคครับในเมื่อเราพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยฮะแต่ละทีมนี่คือพลังโคตรเยอะเลยนะครับมาดูว่าเราจะเอาลงหรือเปล่าและจะเอาลงใน turn ที่เท่าไหร่นะฮะเข้าสู่สนามมาฝั่งคุณลุงได้เปิดก่อนรัวๆเลยนะฮะซอมบี้แมนยิงปืนมาแล้วก็เกวินไล่เตะโดนสะท้อนกลับไปที่9,800,000แล้วก็มีขุมนรกจากบาคุซัน ulti เข้ามาที่11ล้านนะฮะเกวินเข้ามาไล่เตะโดนสะท้อนกลับไป30ล้านลงไปนอน3ตัวเลยนะแล้วก็มาพบ้านปาดหน้าเค้กเข้ามาที่16ล้านนะครับแล้วก็เกวินเข้ามาไล่เตะอีกทีนึงโดนสะท้อนกลับไปอีก14ล้านเกวินลงไปนอนเลยนะแล้วก็ตามด้วยหมัดโกเคเสือ ulti เข้ามาที่3,600,000โดนสะท้อนกลับไปตายไป3ตัวเลยนะครับฝั่งคุณลุงแล้วก็ถึง turn ด้วงของเราบ้างนะฮะเข้าสู่อาชูราโมนะฮะทุบเข้าไปที่หมาเฝ้าบ้านแมนอีก7,800,000ติดไม่เยอะท้อไปแล้วก็เด้งเลือดขึ้นมากวยสื่อไม่มีลูกไฟก็ตอกส้นเข้าไปทีนึงอูบอมก็จิ้มเข้าไปที่หน้า1ที แล้วซอมบี้แมนลุกขึ้นมาก็ยิงเข้าไปให้ติดกระดูกหักนะแล้วก็อัศวินขับเคลื่อนของเรา Transform Silver ครับปาดเข้าไปเก็บ stack ไปนะเพราะว่าอยู่แถวหลังยังไงก็ไม่ตายนะฮะเข้าสู่ turn ที่2นะฮะบาคุซันกลับมาซอมบี้แมนลุกขึ้นมาแล้วก็ยิงปืนเข้ามาอีก1ที แล้วก็ตามด้วยมีดขุมนรกฮะสับเข้ามาที่หน้าด้วงของเราอีก5,300,000โดนสะท้อนกลับไป12ล้านนะฮะซอมบี้แมนลงไปหน่อยแล้วก็แฟตทะลวงจากหมาเฝ้าบ้านแมนฮะปาดหน้าเค้กเข้ามาอีก8,200,000โดนสะท้อนกลับไป9ล้านนะฮะบาคุซันลงไปนอนจากนั้นก็เป็นหมัดโกเฮตสึฮะ ulti heal แล้วขึ้นมาโกเฮตสึลุงน่าจะเลือดเยอะนะเพราะว่าไม่ได้ใส่ damage นะครับเลือดลดไม่เยอะเลยนะระบำครั้งพินาศฮะเต้นระบำสวนคืนไปครับกระโดดขึ้นไปแล้วก็ทุบลงมาที่10,200,000นะฮะติดไม่ย่อท้อไปเป็นรอบที่2โกคิสึเราก็ตอกส้นเข้าไป1ทีเดี๋ยวเราปล่อยสนามแรงบิดเข้าไปแล้วก็ตามด้วยหมัดเหล็กวายุไซโคลนจากกูบองของเราฮะควงควงเข้าไป ซอมบี้แมนลุกขึ้นมาแล้วก็ยิงปืนเข้าไปให้ติดกระดูกหักแล้วก็ Transform Silver ของเรามาแล้วฮะ ปาดเข้าไปจังหวะนี้ที่หมาเฝ้าบ้านแมนอีก1,200,000นะครับ เข้าสู่ turn ที่3นะฮะซอมบี้แมนลุกขึ้นมาแล้วก็ยิงปืนเข้ามาที่หน้าซอมบี้แมนของเราหมาเฝ้าบ้านแมนฮะ แฟดทะลวงปาดเข้ามา ซอมบี้แมนเราไม่รอดแน่นอนตายไปเป็นชีวิตที่3นะครับ ซอมบี้แมนฝั่งเขาก็โดนสะท้อนตายไปเหมือนกันแล้วก็หมัดโกเฮตสึฮะ ulti heal เลยขึ้นมา เราจะล้วงถึงโกเคสึคุณลุงไหมเนี่ยทั้งหมาเฝ้าบ้านแมนทั้งซอมบี้แมนมา ระบำครั้งพินาศฮะจะเก็บหมาเฝ้าบ้านแมนมาคุณลุงได้หรือเปล่าทุบเข้าไปจังหวะนี้10,500,000หมาเฝ้าบ้านแมนคุณลุงตายไปนะโกเคสึก็ตอกส้นเข้าไป1ทีเหลือแค่ซอมบี้แมนนะฮะ หมัดเหล็กวายุไซโครนฮะ ulti เข้าไปทุบเข้าไปอีก1ที200,000ซอมบี้แมนเราลุกขึ้นมาก็ยิงให้ติดกระดูกหักโอ้โหด้วงเราไม่ได้ ulti เลยอะ น่าจะต้องรีบเก็บซอมบี้แมนฮะ Transform Silver ครับ ปาดเข้าไปที่โกเคสึอีก1ล้าน แล้วก็เข้าสู่ turn ที่4นะฮะซอมบี้แมนเป็นตัวขวางนะฮะเราไม่สามารถทุบโกเคสึของคุณลุงได้หมัดโกเคสึจากคุณลุงฮะ ulti heal แล้วขึ้นมาอีกเลือดก็เด้งมารัวๆเลยนะครับเดี๋ยวโจมตีธรรมดาไปดีกว่าเสียเวลานะฮะโอ้โหโจมตีธรรมดาเข้าไปที่1,200,000โกเคสึก็ตอกส้นเข้าไป ตามด้วยปูบัมฮะหมัดเหล็กวายุไซโครนนะฮะตัดฮิวเลือดจากโกเคสึ damage เข้าไปที่ 570,000ซอมบี้แมนลุกขึ้นมาแล้วก็ยิงเข้าไปติดกระดูกหัก Transform Silver ของเราจะมี damage หรือเปล่าฮะปาดเข้าไปจังหวะนี้ปาบเข้าให้1,400,000ยังพอมี damage อยู่นะครับแล้วก็เข้าสู่ turn ที่5นะฮะซอมบี้แมนยิงมาซอมบี้แมนเราหายไปจากสนามแล้วนะฮะตายเกิดครบละแล้วก็หมัดโกเคสึจากคุณลุงฮะ ulti heal เลือดขึ้นมาเต็มหลอดเหมือนเดิมนะครับโอ้โหดวงก็ต่อยธรรมดาเข้าไปก่อนเดี๋ยวรีบเก็บซอมบี้แมนของคุณลุงฮะต้องวน loop เดิมนะฮะรีบเก็บซอมบี้แมนของคุณลุงก่อนถ้าด้วงเราไม่ได้ทุบ น่าจะจบ turn ที่10แล้วเราน่าจะแพ้ไปเองนะครับอัศวินขับเคลื่อนของเราปาดเข้าไปที่1,700,000นะฮะแล้วก็เข้าสู่ turn ที่6ซอมบี้แมนเขาตายเกิดครบหรือยังเนี่ยคุณลุง ถึกเกินไปแล้วนะฮะหมัดโกเคสึฮะ ulti เลือดขึ้นมาอีกโอ้โห ไม่ต้องฆ่ากันละคราวนี้ ตีธรรมดาไปดิ หายไปหรือยังก็ยังไม่หายโอ้โหเหลืออีกชีวิตหนึ่งนะครับเราจะเอาโกเฮสึคุณลุงลงหรือเปล่าเนี่ยหมัดเหล็กวายุไซโครนฮะ ulti ตัดฮิวจากโกเฮสึคุณลุงอีก 420,000 มา Transform Silver ของเราอย่างน้อยก็พอมี damage อยู่นะฮะปาดเข้าไปจังหวะนี้อีก1,600,000นะครับเข้าสู่ turn ที่7นะฮะซอมบี้แมนไม่รอดแน่นอนใน turn นี้ต้องหมดนะต้องหมดตายเกิดแล้วนะฮะ หมัดโกเฮสึจากคุณลุง ulti heal เลือดขึ้นมาอีกทีนึง800,000นะครับแล้วก็ด้วงของเราต่อยธรรมดาเข้าไปเรียบร้อยฮะซอมบี้แมนไม่เหลือแล้วนะ มาดูซิอีก3 turn เราจะเอาโกเฮสึของคุณลุงลงหรือเปล่านะฮะแล้วก็เข้าสู่ turn ที่8นะครับโกเฮสึของคุณลุงได้ ulti heal เลือดขึ้นมาอีกแล้วนะครับหมัดโกเฮสึอะ ulti เข้ามา ฮิวเลือดขึ้นมาเต็มหลอดเหมือนเดิมนะครับมาถึงด้วงของเราแล้วฮะระบำครั้งพินาศครับมาดูซิจะทุบเข้าไปที่ไหร่กระโดดขึ้นไปแล้วก็ทุบลงมาที่5,300,000นะครับยังเบาอยู่นะแล้วก็เข้าสู่ turn ที่9นะครับเดี๋ยวต่อยธรรมดาเข้าไปอีก4,800,000โอ้โหเข้าสู่ turn ที่10แล้วนะครับมาดูซิด้วงของเราจะเอาลงหรือเปล่าฮะระบำครั้งพินาศฮะทุบเข้าไปจังหวะนี้5,200,000ก็ยังไม่ตายนะครับแต่ยังเหลืออัศวินขับเคลื่อนของเราฮะไปเลยฮะ Transform Silver ปาดเข้าไปอีก1,600,000เรียบร้อยฮะ10 turn เลยนะ มาเข้าสู่คู่ที่2นะครับพลังทีมลุง40ล้านนะครับของเราแค่26ล้านเองนะเข้าสู่สนามมาจะเป็นโซนิกฝั่งเรานะฮะที่เร็วกว่าไปครับโซนิก ulti ไปเลยฮะฝังสีเงาครับสับเข้าไปที่ทัตซึมกิฝั่งลุงจังหวะนี้ยังติดโล่อยู่แล้วก็ยุงเข้ามาไล่โจมตีโล่แตกเรียบร้อยนะฮะโล่สีส้มแล้วก็ตามด้วยจู่โจมพริบตาจากยุงแดงของเราครับปาดเข้าไปอีก1,700,000ยังไม่ตายนะถึกมากตามด้วยฟินิกแมนของเราฮะหงลูกไฟบรรลัยกันล้วงเข้าไปที่แถวหลังจังหวะนี้ฮะตูมเข้าไปอีก6,500,000ยังไม่ตายอีกยุงเข้าไปไล่โจมตีโอ้โหกว่าจะตายนะครับขนาดทัดยังถึกเลยนะมาบทเพลงบันดาลใจจากหน้ากากหวานคุณลุง ulti สวนคืนมาบ้างนะฮะตบเข้ามาที่ฟินิกแมน1ที2ทีโจเซ่เข้ามาโจมตีธรรมดาโอ้โหคุณลุงไม่ได้ตั้งให้ ulti นะเดี๋ยวหมาเฝ้าบ้านแมนตบเข้าไปที่หน้าอัศวินขับเคลื่อนเลยฮะให้ยุงเข้าไปไล่โจมตี แล้วก็ suplex จากซูเปอร์ดาร์กชายของเราฮะให้ติดกระดูกหัก suplex ตูมลงมาติดกระดูกหักแต่ว่ายุงเข้าไปไล่โจมตี Hellfire Flame เฉยนะฮะตัดมาใน turn ที่4แล้วกันนะฮะเมื่อกี้ตีลุงไม่เข้าเลยนะครับฝังสีเงาฮะจากโซนิกของเราสับเข้าไปที่อัศวินขับเคลื่อนแล้วก็ยุงเข้าไปไล่โจมตีดูดิโล่ก็ยังโคตรหนาอยู่เลยแล้วก็ให้ยุงของเราปาดเข้าไปอีกทีนึงฮะปาดซ้ำเข้าไปปาบเขาให้โอเคโล่แตกเรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วก็ตามด้วยฟินิกแมนของเราฮะหงลูกไฟบรรลัยกันครับ ulti ยัดหน้าเข้าไปจังหวะนี้ครับ ulti ฟินิกแมนหล่อเท่มากเลยฮะ4,400,000แล้วก็ยุงเข้าไปไล่โจมตีเรียบร้อยฮะเก็บอัศวินขับเคลื่อนของลุงไปได้หมาเฝ้าบ้านแมนตบเข้ามาที่ปูบอมแล้วก็ยุงเข้ามาไล่โจมตี turn ที่6แล้วนะครับฝังซีเขาฮะสับเข้าไปที่ปูบอมไม่รู้ว่าโล่จะแตกหรือเปล่าปาบเขาให้โอ้โหโล่ยังไม่แตกนะครับแล้วก็ยุงเข้าไปไล่โจมตีซ้ำก็ยังไม่แตกโอ้โหจะถึกอะไรขนาดนั้นฮะยุงเข้าไปโจมตีอีกก็ยังไม่แตก โอ้โห เหนื่อยแทนนะครับมาดูฟินิกแมนของเราหงลูกไฟ ulti เข้าไปอีกทีนึงปาบเข้าให้ อือหือแข็งโป๊กเลยนะครับ Hellfire Flame ฮะกระโดดถีบเข้ามาอีกทีนึง ปูบอมหมัดเหล็กวายุไซโคลนฮะมาดู damage หมัดเหล็กวายุไซโคลนของคุณลุงฮะ ulti เข้ามา4,600,000นี่ขนาดหมัดเหล็กวายุไซโคลนนะเนี่ย เข้าสู่ turn ที่7นะฮะ มาต้องตายแล้วล่ะ turn นี้ฝังซีเงาครับสับเข้าไปที่ปูบอมอีกเลยปั๊บปั๊บปั๊บปาบเข้าให้โอ้โห ยอมเลยนะฮะ ยุงเข้าไปโจมตีก็ยังไม่แตกตีจนเหนื่อยนะครับนี่นะเขาเรียกว่าตีจนเหนื่อยหงลูกไฟบรรลัยกันฮะ ulti เข้าไปอีกทีนึงปาบเขาให้ไม่มีใครโล่แตกเลยนะยุงเข้าไปไล่โจมตีก็ยังไม่แตกอีก เกินไปครับเกินไปมาฮะเข้าสู่ turn ที่8สับเข้าไปเลยแตกหรือเปล่า เรียบร้อยฮะโล่แตกติดไม่ย่อท้อไปแล้วก็ยุงเข้าไปไล่โจมตี โอ้โหกว่าจะแตกนะฮะแล้วก็จู่โจมพริบตาปาดเข้าไปที่ Hellfire Flame นะครับเพราะว่าโล่ยังไม่แตกปาดเข้าไปอีกโซนิกสับจนเหนื่อยยุงไล่จิกจนท้อนะฮะมาฟินิกแมนของเราได้เฉิดฉายแล้วฮะหงลูกไฟบรรลัยกันครับ ulti ยัดหน้าเข้าไปจังหวะนี้3,100,000แล้วก็ยุงเข้าไปไล่โจมตี Hellfire Flame Hellfire Flame โล่ก็หนาเหมือนกันนะเนี่ยแล้วก็เข้าสู่ turn ที่9นะฮะฟินิกแมนของเราครับเสียชีวิตแล้วลุกขึ้นมาหงลูกไฟบรรลัยกันแรงแน่นอนฮะ ulti ยัดหน้าเข้าไปจังหวะนี้2,400,000มันแรงตรงไหนวะเนี่ยยุงเข้าไปเล่นโจมตีเก็บปูบอมฝั่งเขาไปได้นะ แล้วก็ปิดท้ายด้วยฝังสีเงาจากโซนิกของเราฮะ ดาบสุดท้ายครับปาบเข้าให้7,600,000โอ้โห9 turn นะครับ กว่าจะเอาลง แล้วมาดูทีมที่ 3 ครับทีนี้เป็นตาที่เราจะโดนยำนะครับ จากที่ยำเข้ามา 2 ทีมนะ มาดูทีมลุงดีกว่าว่า damage จะจัดจ้านขนาดไหนฮะ ฝังสีเงาครับจากโซนิกครับสับเข้ามาที่โบรอสของเรา 19 ล้าน โอ้โหโคตรแรงหมาเข้ามาจิ้มอีก 8 ล้าน แล้วก็จิ้มอีก 9 ล้าน เฮ้ย ตามด้วยอัศวินสุนัขออกรบฮะ ส่งหมาตัวเล็กมาแล้วก็หมาตัวใหญ่บูมเข้ามาอีก 47 ล้านนะฮะ ทีมผมหายไปภายใน 5 วินาทีเลยนะครับ โอ้โห แต่ยังดีที่เราชนะ 2 ทีมอยู่นะ ก็จบไปแล้วนะฮะสำหรับการไปท้าสู้LUNG YUT นะ มีใครชนะทีมพลัง 60 ล้านของ LUNG YUT ได้ไหมถ้ามีใครชนะคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ โอ้โห โคตรเหนื่อยเลยนะครับ กว่าจะตีทีมคุณลุงได้ลงแต่ละทีมนะ มีโอกาสสูงนะครับที่เราจะตีไม่ลงครบ 10 turn แล้วเราจะแพ้เองอะ่ะ เกือบไปแล้วนะฮะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ